ห้า ร้านแนะนำอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้าง ep สิบเอ็ด แล้วนะคะทุกคนไปกันที่ร้านแรกค่ะ ร้านแนะนำร้านที่หนึ่งนะคะ ร้านห้องแห่งความลับราชบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะ ใครมาทานบ้าง ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมนะคะ ก่อนที่ตอนนี้เขาจะสร้างร้านใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านเดิมนะคะ
ร้านเดียว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวฟิล์มรอเมนูหลายๆเมนูก่อนเดี๋ยวค่อย
รีซอตโต้เป็นข้าว
เป็นข้าว
เมนูแนะนำเลยก็คือพิซซ่านะคะ แป้งนุ่มแล้วก็ดีงามมากนะคะ หอมชีสนัวๆ เมนูนี้คือราวิโอลี่ผักขมทรัฟเฟิล และที่ชื่นชอบก็คือสปาเกตตี้ทุกแบบนะคะ และอันนี้คือสปาเกตตี้มารินาร่ากุ้งลายเสือค่ะ
ติดไฟแดง ฝรั่งแม่ง แต่มันโจร
ทำไมครับ
เชิญเลยค่ะ
และเมนูที่ชอบที่สุดก็คือสปาเกตตี้ทะเลดำซิกเนเจอร์ อร่อยต้องสั่งนะคะ ร้านแนะนำร้านที่สองนะคะ คือบะหมี่กำเช้งนะคะ มีสาขาเดียวอยู่ข้างกับสถานีตำรวจราชบุรีค่ะ ที่นี่มีความพิเศษคือเส้นบะหมี่และแผ่นเกี๊ยวทำเองนะคะ ขายมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ และนี่คือเกี๊ยวน้ำ อันนี้คือบะหมี่แห้ง บะหมี่เกี๊ยวแห้ง
อันนี้คือหมูแดงโบราณ แล้วก็อันนี้คือหมูแบบหวานนะคะ อันนี้หมูแดงโบราณ
ร้านแนะนำร้านที่สามนะคะ พรเทพเป็ดย่าง ร้านนี้อยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ เราสั่งเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วย แล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นบะหมี่เป็ดย่างค่ะ ซึ่งนอกจากเป็ดย่างแล้วเขายังมีเป็ดพะโล้ด้วยนะคะแล้วก็เมนูเป็ดก็จะ
กินมากสุดที่เคยเห็นเลย
ฉ่ำมาก
เป็น เป็ดย่างผัดขี้เมา เป็ดพะโล้ทอดกระเทียมพริกไทย เป็ดย่างผัดเผ็ด ใครสนใจก็ลองไปทานกันได้ค่ะ ร้านแนะนำร้านที่สี่นะคะ คือร้านน้องใหม่นมสดค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ปากซอยทรัพย์ศิรินะคะ
เอาอะไร
ในตลาดเลยค่ะ นมสดร้อน นมสดเย็นนะคะ แล้วก็แปะก๊วยนมสด มีขนมปังนึ่ง สังขยาชาไทย สังขยาใบเตย แล้วก็มีปังเย็นด้วยค่ะ ใครสนใจก็ไปทานกันได้ ร้านแนะนำร้านที่ห้านะคะ ร้านโรตีโบราณค่ะ
จ้ามาจ้า
ร้านนี้อยู่ที่ห้วยไผ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
กรอบนะจ๊ะ
เราชอบโรตีหนานุ่มของที่นี่มากนะคะ
ยัมมี่
เพราะว่าแป้งนุ่มอร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นโอเลี้ยงนะคะ แก้วใหญ่มาก ใครสนใจก็แวะมาทานตามที่เรารีวิวได้เลยค่ะ